สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ โดยใช้ชื่อหัวข้อว่าจับมือกันโค่นล้มลุงตู่ มีรายละเอียดบอกว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาการเมืองไทยมีเรื่องน่าตื่นเต้นลุงตู่ปลดรัฐมนตรีช่วยถึงสองคนและยังไม่ตั้งเพิ่มลุ้นกันว่ารัฐบาลจะไปรอดไหมรัฐบาลจะแตกไหมแตกเมื่อไหร่ใครอยู่เบื้องหลังใครเกี่ยวข้องบ้างมีการจ่ายเงินซื้อเสียงสสให้ยกมือไหมใครจ่ายเพื่อล้มหรือจ่ายเพื่อให้ได้อยู่ต่อการจ่ายเงินเพื่อล้มรัฐบาลข่าวลือว่าเป็นเงินถึง สองพัน ล้านน้อยไปหรือมากไปแต่ความแตกเสียก่อนสสไม่เอาด้วยมาเปิดโปงความลับสสรัฐบาลเปลี่ยนใจเมืองนอกมีระบบล็อบบี้ยีสต์การเงินวิ่งเต้นเพื่อให้ผ่านร่างกฎหมายสำคัญเมืองไทยก็มีแต่ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นล็อบบี้ยีสต์เพราะสังคมไม่ยอมรับต้องหลบหลบซ่อนๆเป็นอีแอบโชคดีที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เปิดให้การลงมติเป็นเอกสิทธิ์ของสสไม่ต้องยึดมติของพรรคนี่คือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญนั้นมอบให้สสแต่เจ้าของพรรคที่ปากประชาธิปไตยใจเผด็จการไม่ชอบเพราะกดหัวสสไม่ได้สั่งให้ซ้ายหันขวาหันไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญที่ปลดสสจากพันธนาการของพรรคเชื่อหรือไม่การคงอยู่ของลุงตู่ในฐานะนายกเป็นก้างขวางคอนโยบายปิดล้อมจีนและการกลับประเทศอย่างเท่ๆของใครบางคนการจับมือกันของสองฝ่ายจึงเกิดขึ้นจ่ายเงินให้สสและสนับสนุนเงินให้เด็กฝ่ายหนึ่งอยากกลับมามีอำนาจอีกฝ่ายอยากล้มเจ้ารัฐบาลจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนจะยุบสภาเมื่อไหร่ไม่มีใครตอบได้ยกเว้นลุงตู่จะถอดใจหรือจะสู้และคนไทยยังหนุนลุงตู่ไหมนี่เป็นสิ่งที่คุณนันทิวัฒน์สามารถนั้นเนี่ยครับได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้ซึ่งน่าสนใจนะครับประเด็นเรื่องของการที่เวลานี้มีคนนั้นเนี่ยนะครับพยายามที่จะล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็บอกว่าสิ่งสำคัญนั้นก็คือลุงตู่นั้นเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่นะครับในการที่จะเดินหน้าขัดขวางไม่ให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับเข้ามาใช้ไทยเป็นฐานคานอำนาจกับจีนเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่คุณนันทิวัฒน์สามารถเป็นคนแรกที่มีการเปิดโปงเรื่องนี้หลายต่อหลายคนนั้นได้จุดประกายจุดประเด็นเรื่องนี้เนี่ยออกมาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งถ้าไม่เป็นจริงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคงจะมีคนนั้นพูดออกมาบ้างแต่เวลานี้ทุกคนเงียบหมดแล้วก็เห็นด้วยว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมีนะครับต่างชาติรู้เห็นเป็นใจแล้วก็มีอดีตนะครับคนที่เคยเป็นผู้นำของประเทศไทยนั้นคอยเคลื่อนไหวร่วมด้วย สอดประสานร่วมกันเนี่ยครับเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเอาละครับรอดูว่าลุงตู่นั้นจะถอดใจหรือไม่แล้วคนไทยส่วนใหญ่นั้นยังจะสนับสนุนลุงตู่หรือว่าพลเอกประยุทธ์ให้ดูแลบ้านดูแลเมืองต่อไปหรือไม่ครับ